สาว biker ไงก็ต้องแบบนี้แหละ ก็ยังสวยอยู่ สวยอยู่แปลว่า
ไม่สวย
อืม
โอเค ไป
พร้อม
พร้อม ไปกันเลย
ไป ไป ไปเลยดีกว่า
เดี๋ยว คันนี้
เอาคันนี้เหรอเอามันแดงเหมือนกันน่ะ
ไปคันนั้นเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้ Rose Rider ก็ออกเดินทางอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เฟิร์นมี อี พี พิเศษนะคะ ก็คือจะมีแขกรับเชิญพิเศษเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ได้ข่าวว่าเขาอ่ะเป็นสายไบกี้เหมือนกันนะ สวยขนาดเนี้ยไม่รู้ว่าจะสามารถซ้อนมอเตอร์ไซค์เฟิร์นไปได้หรือเปล่า เนี่ยเขากำลังจะเดินทางมาส่งซิกมาแล้วว่าใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเรามารอรับกันเลยดีกว่าว่าแขกพิเศษของเราวันนี้จะเป็นใครกัน อ้าวมาแล
สวัสดีค้่ะ
วสวัสดีค่ะ
โอ้ยใช่เฟิร์นไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อถึงว่า
มีอยู่คนเดียวหน้าแบบนี้
อืมขออนุญาตนั่งก่อนนะคะ
มาก็สวยเลย
ปามาติดตามผลงานแบบว่าดูในเพจแบบ Rose Rider ไง
อืม ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้ยเท่อะต้องบอกกันเลยนะคะว่า อันนี้อันนี้คือพูดจากใจจริงนะคือเราชอบมาก คือจริงๆเราเป็นผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
อือหือ
เพียงแต่เราไม่เคยออกทริปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยขี่ด้วย
อยากรู้ว่าหวานๆแบบเนี้ยเวลาขี่รถจะเท่ขนาดไหน
อือฮึ อือฮึได้
แต่ว่าเราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
เปลี่ยนชุดใช่ไหมโอ้โหสบายมาก
ใช่ชุดไม่ผ่านเลยวันเนี้ย
เดี๋ยวปาล์มจัดให้ละกัน เฮ้ มาแล้
โอ
วเป็นยังไง
้ สุดยอดเลยค่ะเนี่ย
อ่ะอ่ะ อ่ะยังไม่ให้หยุดเลย
ชุดกับไปเก <laughs> วันนี้
เวียนหัวแล้วเนี่ยไปยังไงบ้าง ไหนพูดสิ
เฟิร์นจะพาปาล์มเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ได้เวลาแล้วล่ะ เดี๋ยวเราอืม
ได้เวลาแล้วเหรอ
พร้อมไหม พร้อมที่จะซ้อนใช่ไหม
พร้อมมาก
อยากลองขี่ด้วยหรือเปล่า
<laughs> อยากลองอ่ะ ขี่ด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ เดี๋ยวให้ขึ้น
นี่เรามาขนาดนี้แล้วคือต้องให้เราขี่ต้องให้ลองแล้วแหละ
ต้องลองละ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่า
ไปดิ
ไป
ไปไป ทางสะดวกไปเลย ร้อยสิบบาท โอเค
เดี๋ยวนี้เป็นแบบตู้หมดแล้วนะคะพี่
อุ้ย
ลองยังไงคือต้อง อากาศเย็น
ขอแบบซึมซับบรรยากาศแบบนี้นานๆ
อากาศดีมากเลยนะ
ดีมาก คือต้องบอกก่อนว่า คือปกติอะ ปามก็ขี่อยู่แล้วแต่ปามไม่เคยออกมาขี่แบบต่างจังหวัดแบบเนี้ย
อือหือ
อันนี้คือแบบไม่แปลกใจนะที่แบบว่า เห็นเฟิร์นแบบ ขับมาต่างจังหวัดแบบนี้ แต่คือที่แปลกใจเพราะว่าแบบทำไมขี่มาคนเดียว
เพราะ
ฮัลโหล
เพราะไม่มีเพื่อนคบ <laughs> เปล่าค่ะเมื่อก่อนอ่ะเคยเคยเคยวิ่งทริปเป็นกลุ่ม
เอา ไม่มีเพื่อนคบ อือฮึ อ่า
อ่าแล้วก็ ความรู้สึกเราอาจจะ ชอบแบบสายชิลมากกว่าไม่ไม่ไม่ชอบืขับเร็ว
อ ม เข้าใจ เป็นบางทีเราอยากจะแวะตรงนี้
ใช่บางกลุ่ม
อยากไปของเราแล้วก็ปุ๊บไปเลย
ใช่ ใช่ใช่แล้ว
ถ้าเกิดเป็นปั๊มนะ กลัวนะ <laughs> คือพูดตรงๆคือ ก็ ก็ถือว่าเป็นคนที่รู้สึกว่า เอ้ย ก็ห้าวนะ เฮ้ย เราอยากไปไหนเราก็ไปเหมือนกัน แต่อันเนี้ยคือเป็นสิ่งเดียวที่เราแบบไม่กล้าทำ บรรยากาศมันดี ทางก็ดี คือแบบมันทางมันโค้งอย่างเงี้ยให้มันเหมือนแบบ
ใช่โค้งสวย
เหมือนเหมือนฝึกด้วยอะ อยากลองลองได้ไหม ลองได้จริงเหรอ
ลองได้ลองได้จัดไปเลยอยากให้ลองอยากให้ลอง
ลองได้จริงเหรอ อ้าวเกิดทำล้ม
ก็ก็เจ็บคู่
<laughs> โอเคลองนะ
<laughs> ไม่ต้องทีเดียว
ลองจริงนะ
ได้ได้ได้
โอเค
บิดไปเลย เห็นไหมบิดอย่างเดียว
ไม่
Don't wanna go to school today, 'cause you're finding it hard. You're faking your smile, just playing a part.
ไม่เคยไม่เคยขี่รถคันใหญ่แล้วแบบเป็นเกียร์แบบ
The rain's falling down on you. Life isn't fair.
นี่ไงกล้องเราแหละอุ้ยสวย
อุ้ยสวยตลอดเลยอะ
สวยมา
ชอบจริงอุ้ยสวยรอดรอด
With a little imagination.
ถ้าเกิดพูดถึงร้านจุดเช็คอินจุดเช็คอินถ้าเกิดว่าที่เขาใหญ่นึกถึงร้านอะไร
แน่นอนก็ต้อง
ของปาล์มเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวคิดก่อนอ่ะโอเคนึกออกแล้ว
ช็อกโกแลต
ChocolateFactory
Factory ใช่
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปร้านนี้เลย
แน่นอน
ช็อกโกแลตครับ
ค่ะเข้าไปเลยนะคะ
โอเค
เฮ้ย
ที่เราทำช็อกโกแลต
อืมตรงนี้
อันนี้ก็เป็น
ว้าว
ลมณ์ดีขึ้นนะ
ใช่แล้วมันหายเครียดด้วยนะ
ใช่
คือต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยเวลาที่หนูมาเขาใหญ่แวะทุกครั้งเลยค่ะ
แวะทุกครั้งที่มา
แต่แต่ไม่เคยเจอพี่สุทธิชัย <laughs> อันนี้ครั้งแรกนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
แล้วก็ได้เจออาจารย์
สวัสดีค่
สวัสดี
ด้วยโอ้
ะ
ครับ
โหยินดีอย่างมากเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบมาบ่อยมากแต่หนูเพิ่งรู้ว่าร้านเนี้ยค่ะคือได้รางวัลแบบ GreenRestaurant ด้วยอันนี้คือที่มาที่ไปที่มาของรางวัลนี้ยังไงอะคะ
GreenRestaurant เนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ เอ่อกิจกรรมปกติของร้านละกันนะครับ
อืมเป็นกิจกรรมปกติ
อืม
คือ เราคิดว่าการที่เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม
ค่ะ ค่ะ
การเป็นผู้ประกอบการที่ดีของสังคม
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อจะทำอะไรก็ทำด้วยความรับผิดชอบ แล้วในความรับผิดชอบหลายๆด้าน ในด้านหนึ่งก็คือความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นั้นในส่วนของสิ่งแวดล้อมหรือที่เราได้ GreenRestaurant เนี่ย
ค่ะ
ก็มาจากเรื่องที่เราใช้ประโยชน์จาก ขยะที่เป็นเศษอาหาร เนื่องจากเราเป็นร้านอาหารร้านขนมนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะมีเศษขยะ
พวกเศษขยะเยอะ
จากอาหาร เศษขยะอินทรีย์ ขยะเปียก
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ไปใช้ประโยชน์ซะ
ว้าว
นั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ในเรื่องของ Zero Waste
ค่ะ
ว่าเราเอาขยะไปใช้ประโยชน์
อือฮึ
ซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจากทางอาสมพลังงานนะฮะ โดยอาจารย์ชันชัย ลิมปิยากร ส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ทาง ChocolateFactory นี่ก็คือว่า เราเผอิญเรามีกิจกรรมอันหนึ่งคือการเผาถ่าน ทางนี้มีขยะ ใช่ไหมฮะทางผมมีมี media นะเราถือว่าเป็นตัวกลางตัวหนึ่ง ตัวมันไม่ใช่ไม่ใช่ปุ๋ยนะ มันคือคาร์บอนอะนะแต่คาร์บอนเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญของชีวิตนะ เพราะฉะนั้นเวลามันอยู่ในดินเนี่ย แล้วเรา สามารถเลี้ยงจุลินทรีย์คือแล้วก่อนที่เราจะลงดินเนี่ยมาหมักขยะก่อน ผมก็ทำกับเขาอยู่ประมาณเกือบสองปีแล้ว ก็เอามาหมักขยะแล้วดูซิว่าเอาไปใช้งานจะดีไหม ปรากฏว่าโอเคนะดี ดีทีเดียวเลยคือไม่ต้องว่าไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยอ่ะ คือมันเป็นจุลินทรีย์ที่ดี
มันเป็นจุลินทรีย์ดี
นะฮะแล้วมันก็จะช่วยปรับปรุงสิ่งแวดล้อมตรงนั้นน่ะนะฮะให้มีความยั่งยืน กับทาง
อ๋อผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก
ชุมชนเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
เขาเรียกเป็นวิสาหกิจชุมชน เราเอาขยะ
ไปให้
อินทรีย์ให้อาจารย์ไปทำเป็นประโยชน์
ค่ะ
เราก็กลับมาขายเป็นน้ำยา
ค่ะ
อืม
อี เอ็ม บ้างเป็นปุ๋ยบ้างนะฮะซึ่งปุ๋ยเนี่ยในส่วนหนึ่งเราก็เอาไปทำในการปรุงดินปลูกผักแล้วผักนั้นเราก็มาใช้
ค่ะ ทำอาหาร <chuckles>
ภายในร้านซึ่งเป็นผักอินทรีย์
ค่ะ
อ๋อ
ผมว่าที่ส่งผลมากที่สุดคือเราทำแล้วเราสบายใจ
อา
อืม
เรามีความสุข
ต่อตัวเราเองมากกว่า
ครับอันนั้นเนี่ยผมว่าเป็นผลที่
อือฮึ ค่ะ
ได้รับเร็ว
ค่ะ
แล้วก็ตรงที่สุดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ผลทางอ้อมเนี่ย ถ้าเราทำประชาสัมพันธ์ไป
ค่ะ
ลูกค้ารู้จักอย่างเช่นผักที่นี่เนี่ย เราใช้ ขยะจากเศษอาหารไปทำปุ๋ยนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ปุ๋ยเคมี
อาเพราะ
เเขาทานแล้วก็จะรู้สึกสบายใจ
ลูกค้าก็มั่นใจ ค่ะ
เราไม่ใช้ยากำจัดศัตรูพืชใดๆทั้งสิ้นเขาก็จะรู้สึกรู้สึกสบายใจ
ค่ะ
ยิ่งด้วยช่วง
สบายใจแล้วก็
อันนี้ก็จะเป็นผลทางอ้อมที่
นี้
เนาะ
ลูกค้า อยากมาทานร้านเรามากขึ้น
ใช่
ใช่ ว้าวโอ้โฮ
ว้าวสุดยอดไปเลย
น่ากินมากแต่ละอย่าง
ใช่ วันนี้เราจะเป็นคนรักโลกกันนะ
อุ๊ย <chuckles> รักสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่กินคลีน
กินคลีนจริง คลีนแบบ
ไม่ต้องล้างกันเลยอ่ะพี่คือพี่เขาไม่ต้องล้างใช่
<chuckles> เกลี้ยงจานเลย โอเค เรื่องกินไว้ใจเรา
<laughs> ใช่
โอ้โฮ ดูอันนี้คือผักเมื่อกี้ที่พี่สุทธิชัยบอกใช่ไหมเจ้าของร้านที่เขาปลูกเองน่ากินอ่ะ
ใช่ สด สุดยอด
งั้นเราไม่เกรงใจแล้วนะ งั้นเราจะกินแล้วเดี๋ยวเราจะชิมแล้วเราก็จะบอกว่ามันแบบ
อ่าให้เขามาแฮมสลัด